เนาะยืนดีๆยืนดีๆ สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะ สวัสดีจ้าเร็ว โอ้ย สวัสดีอยุเท่งพี่สวยๆพี่สวัสดี
เอ้ย
โอ้ย <laughs> โอ้ยว่าสัน สวัสดีสวยๆหน่อย สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะเนาะกาคลิปนี้เนาะค่ะ เพนกับน้องคำแพงก็จะมาเอาแนวทางเนาะ ฮานอยของอาจารย์ไสวแล้วก็ของปู่สี่สิบเนาะค่ะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะเนาะถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบเนาะค่ะแนวทางลาวพัฒนาหรือว่าฮานอยเนาะ ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะค่ะ เพราะว่าช่องน้องคำแพง channel ต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะเนาะค่ะนี่หยังลูกเอิ้นอายเห็นหยัง ฮะหุ่นยิ้มหวานให้ เอฟ ซี หน่อย อืมกินขนมมาเคียวเฮียน ฟันสีผุละบาทนี่กินแต่ขนมอุ้ยอุ้ย อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานอ่ะนับเลขดูนับเลขหนึ่งสอง สามพูดด้วย เฮ้ย่านแต่ว่าได้เฮ อ่า ร้องเพลงร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย ร้องเพลงอะไรอ่ะร้องเพลงอะไร ร้องเพลงช้างช้างช้างหืมแตกระบาดนี่ตกแตกแล้วเนาะ ค่ะ ถ้า ผู้ใดเนาะเขามาใหม่อยากจะเข้ากลุ่มหรือว่า อยากจะ ได้แนวทางเนาะค่ะฮานอยบางมือเนาะบางมือเพิ่นอาจจะบ่ได้ลงคลิปให้เพราะว่าอาจจะมีธุระนั่นๆนี่ๆไปนั่นไปนี่ก็อาจจะเดินทางก็อาจจะบ่มีเวลาเนาะ อีก สองสาม วัน สี่ห้า วัน วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ เพนก็จะได้ไปลาวอีกแล้วเนาะแต่ว่าจะไปทาง จะไปทางอ่าปากกระดิ่งเนาะปากสั้น จะไปทางนี้แหละค่ะ จะไปอ่า งานดองงานแต่งดองเนาะค่ะ งานแต่งงานเนาะกินนะอยู่อยู่ลาวเขาเอิ้นงานกินดองเนาะอยู่ไทยเขาเอิ้นงานแต่งแต่งแต่งงานเนาะ ก็ จะไปงานลูกชายเนาะค่ะ ลูกชายแฟนเก่าเนาะคนที่เสียไปเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็เป็นพ่อหม้ายลูกติดสองคนเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ได้เสียไปแล้ว แม่เขาเด็กน้อยเขาก็เสียก่อนนั้นเนาะก่อนที่พ่อเขาจะมาเอาเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าซุซุมื้อนี้เขาอยู่กับอ่ายายเขากับแม่ป้าเขาเนาะค่ะ เขาเป็นครอบเป็นครัวแล้วก็สิได้ไป ยินดีกับเขาเนาะ ไปยินดีกับเขาไปผูกข้อต่อแขนให้เขาเนาะอยู่มีความสุขเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็บ่ได้ปะได้ถิ่มเนาะก็ดูแลกันไปเนาะค่ะ เอฟ ซี จะ จะเป็นทางใดมากอะยังดูแลกันเนาะคือเก่าค่ะ เพิ่นมีลูกชายสองคนเนาะ ฟังอันอันพ่อของต้นกล้านี่ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็มีลูกชายสองคนนะคะ เพิ่นก็มาเสียด้วยอุบัติเหตุเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยได้มาหางานเฮ็ดเลี้ยงลูกเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มาอยู่กับพี่ประหัสแล้วเนาะ ก็ได้สร้างครอบครัวใหม่แล้วก็ได้ดูแลเบิ่งแยงกันไปคือเก่าค่ะ เอฟ ซี เนาะจะถึงจะมีใหม่ก็ต้องได้ดูแลเขาคือเก่านะคะ เอฟ ซี เขาก็เป็นอ่าพ่อก็เสียแม่ก็เสียเนาะเด็กน้อยสองคนเนาะค่ะก็เป็นอิหยังเขาจะเอิ้นกำพร้ากำพร้อยนะคะ พ่อยอ่าพาทั้งพ่อกำพร้าทั้งแม่เนาะอยู่นำยายกับป้าเขาเนาะค่ะ เอาบ่เว้าหลายยายห่างค่ะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะอีหยังละคำแพงหมุนมาหยังมาหวัดดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้าสวยๆโอ้ยยากนำแต่ขนมนั่นแหละเออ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 ดึงผมแม่อีกแล้วโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> เอาหวัดดีจ้าสวยๆผมกับบ่มีเจ้าของหั่น <laughs> กำแพงแกงส้มใครใครใครคือกำแพงแกงส้มยกมือขึ้นหน่อยเออเอาตามนี้เนาะค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันจ้าค่ะ เอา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 สิเอาหยัง เดี๋ยวปิดคลิปกัน นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี มาเบิ่งแนวทางของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะค่ะก็ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของมื้อนี้เนาะนี่ค่ะ ของเมื่อวานนี้เนาะของอาจารย์ไสวเนาะแนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะกับมื้อนี้ค่ะเพิ่นให้อ่าเมื่อวานนี้เนาะเพิ่นให้มาสามกับสองค่ะกะได้อ่าเข้าที่สามเนาะตัววิ่งตัวรูดเนาะส่วนตัวประกบก็มาด้วยกันอีกแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะสามสี่แล้วก็หนึ่งแปดเนาะค่ะ อาจารย์ไสวจะมักบอกให้ว่าตัวประกบจะชอบมาด้วยกันเนาะก็บ่ได้ลืมเมื่อวานนี้เพ่นก็บ่ได้บอก เอฟ ซี เนาะว่าให้จับตัวประกบเข้ากันแน่เนาะเมื่อวานนี้บ่ได้บอกเนาะนี่ค่ะ ส่วนเลขฝันเนาะบ่ไม่เข้านะคะบ่เข้าเนาะ เอฟ ซี เนาะนี่ค่ะของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้เนาะส่วนของปู่สี่ศูนย์ลาวพัฒนาเนาะบ่เข้าเนาะค่ะบ่เข้าค่ะ ส่วนของปู่สี่ศูนย์อีกเนาะอันนี้ก็เป็นของปู่สี่ศูนย์คือกันเนาะค่ะฮานอย เข้าตัวรูดหนึ่งก็คือหนึ่งแปดเนาะถ้าผู้ใดรูดก็จะได้ทั้งหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะหนึ่งแปดเข้าน้อยปกติเนาะตัวจับคู่เข้าน้อยปกติแค่น้อยเดียวเนาะส่วนตัวรูดเข้าทั้งสองน้อยเนาะก็คือน้อย วี ไอ พี เนาะค่ะปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะค่ะ เอฟ ซี ส่วนลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะคะ หลุดเนาะค่ะ เอฟ ซี หลุดเนาะ ค่ะ บอกเขาค่ะ เดี๋ยวตามไม่เนาะ ตัวเลขมีเขามีหลุดอยู่แล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ เอาได้ตัวเลขของเมื่อวานนี้เห็นตัวเลขของเมื่อวานนี้แล้วเนาะค่ะ มาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะ นี่ค่ะ ปู่ให้มารูดหนึ่งกับเจ็ดเด้อค่ะ เอฟ ซี ปู่ให้รูดหนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะ ก็จับคู่ให้ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะ สามเจ็ด แปดเจ็ดเก้าเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดเนาะค่ะ เอฟ ซี ปู่เน้นให้ที่หนึ่งสอง หนึ่งสามเนาะค่ะ เก้าเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดเด้อค่ะ นี่ค่ะ แนวทางเนาะฮานอยของปู่สี่ศูนย์ ปู่ให้มารูดหนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะ รูดหนึ่งกับเจ็ดค่ะ จับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งสามค่ะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะ สี่อ่าสามเจ็ดแปดเจ็ด เก้าเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดเนาะ เน้นให้ที่หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสาม เก้าเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดเน้นสี่คู่ให้เนาะค่ะ ตามนี้เนาะของปู่สี่ศูนย์ได้ไปแล้วค่ะ มาเบิ่งต่อของอาจารย์ไสวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสววันนี้เนาะ เพิ่นให้มาค่ะฮานอยค่ะ วิ่งลูดบนล่างนะคะ วิ่งลูดบนล่าง ให้หากับซีเนาะค่ะมื้อนี้ ตัวลูดตัววิ่งของเพิ่นให้หากับซีค่ะ ตัวประกบเพิ่นให้มาค่ะ มีหนึ่ง มีสองมีหกมีแปดมีเก้าค่ะ ให้ เอฟ ซี ทั้งสอง พิจารณาเบิ่งดีๆเนาะเพราะว่าตัวประกบจะชอบมาด้วยกันเนาะของอาจารย์ไสวเนาะเพิ่นว่าเมื่อวานนี้ ขอโทษหลายๆเพิ่นว่าตัววิ่งตัวรูดเข้าไม่เต็มที่เนาะแต่ว่าก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะ เอฟ ซี เข้าน้อยนึงเนาะค่ะ เข้าที่สามเนาะ นี่ค่ะตัวประกบของเพิ่นมีหนึ่งมีสองมีหกมีแปดมีเก้าอย่าลืมว่าตัวประกบชอบมาด้วยกันเนาะค่ะ ส่วนเลขฝันเนาะค่ะ ให้มาค่ะห้าห้าห้าแปด สองห้า สองหกเนาะค่ะ เลขฝันเพิ่น เพิ่นว่าแม่นเลขฝันเนาะบ่แม่นเลขตัวจริงเนาะค่ะ ฟังคำแต่ว่าเลขฝันเนาะค่ะ ถ้ามีดวงก็จะถูกถ้าบ่มีดวงแล้วก็ บ่ถูกเนาะค่ะเลขฝันเนาะถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ตามเนาะค่ะเพิ่นว่าเลขฝันเพิ่นเนาะ ขอกำลังใจให้อาจารย์ไสวเด้อเนาะค่ะเพิ่นกำอ่าเพิ่นก็บ่ค่อยสบายเนาะเพิ่นก็อุตส่าห์ทำสูตรทำคลิปมาให้เนาะเออทำแนวทางมาให้เนาะจ้าลูกมีหยังล่ะแย่ๆๆโอ้แย่มาออเซาะแม่อีกแล้วไปแม่ไปเล่นกับเอื้อยไป ไปอืมเออเออแน่จ้าแน่คุณไปให้เอื้อยหนิงเฮ็ดให้ไปลูกไปเนาะแนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวแล้วก็ปู่สี่ศูนย์เนาะทั้งสองท่านเนาะมันเป็นผู้อาวุโสเนาะที่มีน้ำใจต่อช่องน้องคำแพง channel เรื่อยๆมาเนาะเพิ่นเป็นเพิ่นบ่ได้หยังตอบแทนเนาะแต่เพิ่นก็อยากให้ เอฟ ซี เนาะค่ะอยากได้อยากเอามาวางแนวทางให้ซื่อๆเนาะค่ะตามนี้เนาะแม่เพ็ญก็จะเอายาบำรุงสายตาเนาะค่ะฝากให้อาจารย์ไสวลองทานดูเนาะค่ะว่าจะดีไหมเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าตาเพิ่นอักเสบเนาะค่ะค่ะขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ให้อาจารย์ไสวคนละคอมเมนต์เด้อค่ะเนาะเพื่อให้เพิ่นมีกำลังใจหายเร็วๆเนาะค่ะเอาได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วกะขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องรวยๆปังๆไปด้วยกันนะคะดูเด็กๆจะนอนเวรค่ะ <laughs> ก้มหน้าไผก้มหน้ามันเนาะเฮงๆรวยๆไปด้วยกันค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า